ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่ง วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออก หวยฮานอยเนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน เสาร์เนาะเสาร์ที่แปดพฤศจิกายนหกแปดนะครับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับศุกร์ที่ เจ็ดนะครับเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกงวดหนึ่งเนาะหลังจากที่ เดินดีมา มากกว่า ยี่สิบสามสิบ งวดเนาะก็มาหลุดไปนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่า เป็นอีกงวดหนึ่งนะครับแต่ลุงตั่นก็เชื่อว่า คงจะหลุดไปแค่งวดเดียวเนาะน่าจะกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่า ตามสถิตินะครับ ตามสถิติก็ จะเป็นอย่างนั้นนะครับหลุดไปแค่งวดเดียวแล้วก็จะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ลุ้นกันนะครับส่วนงวดประจำวันที่แปดพฤศจิกายนหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดู แนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ แปด พฤศจิกายนเนาะ ในการวิเคราะห์สูตรนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับรูปแบบในการ วางตัวเลขนะครับ รวมถึงการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์ก็เหมือนกันเนาะยังไม่มีการ ปรับเปลี่ยนนะครับวิธีการหาผลลัพธ์เนาะถึงแม้ว่าจะ หลุดไปเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับแต่ลุงตั่นก็เชื่อว่า คงจะหลุดไปแค่ งวดเดียวเนาะน่าจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตาม สถิติก็เป็นอย่างนั้นเนาะ หลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมานะครับสามตัวบนนอย วี พี ก็คือ สองหนึ่งสามนะครับ ส่วนสองตัวล่างก็จะเป็น สี่ห้านะครับ ตัวเลขที่มีในตารางเนี่ยจะอยู่อยู่ในระดับที่สูงเนาะ ประมาณ หกขึ้นไปเนาะหกเจ็ดแปดเก้าขึ้นไปนะครับแต่ว่าตัวเลขที่มาเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ต่ำนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่แปดพฤศจิกายนหกแปดเนาะ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำมาลงในตาราง ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับตัวเด่นตรงกลางงวดนี้เนาะ ก็จะเป็น ลุงตั่นให้สามนะครับเป็นตัวเด่นตัวกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้เนาะ แถวแถวที่หนึ่งหรือแถวข้างบนเนี่ยได้ ได้สี่นะครับ ส่วนแถวที่สองข้างล่างนะครับได้ สองเนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ สี่ สี่แล้วก็ห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามนะครับ แถวที่สอง ข้างล่างนี้เนาะ นะครับสอง สองแล้วก็สามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ <coughs> ชุดเด่นประจำ งวดวันที่ แปดพฤศจิกายนนะครับก็จะมีสองเนาะ มีสองมีสามมีสี่นะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับแล้วก็มาสองสาม สองสี่ สองห้าเนาะ สามสาม สามสี่ แล้วก็สามห้านะครับ ก็เป็น ชุดสองตัวเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้งสองแถวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็น สายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับ พิจารณาตัวเลขในตารางทั้งสองแถวนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่า ตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถือว่าตัวเลขในตารางที่ให้ไปเนี่ย ก็เดินดีมาโดยตลอดเนาะก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่ น่าสนใจนะครับที่จะสามารถนำไปลุ้นเป็นตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไปให้ ถ้ามี ความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ที่ให้ไปก็เพื่อ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของการวิเคราะห์นะครับหรือการนำเสนอเนี่ยก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับทั้งรูปแบบนะครับรูปแบบในการวางตัวเลขหรือว่า หลักการนะครับหลักการในการหาผลลัพธ์นะครับลุงตั่นก็ยังใช้ หลักการเดิมอยู่นะครับตำแหน่งตัว บวกเพื่อเอามา หาผลบวกเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เนี่ยเนาะก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับถึงแม้ว่า งวดที่ผ่านมาจะหลุดไปนะครับแต่ว่า ลุงตั่นมองว่าน่าจะหลุดไปแค่งวดเดียวเนาะน่าจะกลับมาได้นะครับ <coughs> แต่กรณีที่หลุดไป เกิน สองสาม งวดติดกันก็จะมีการปรับเปลี่ยนเนาะวิธีการหาผลลัพธ์นะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ได้เห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ